ทำเลค้าขายหน้าม.พะเยาค่ะ ข้างธนาคารออมสินสาขาหน้ามอค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูอาคารพาณิชย์1คูหาหลังหนึ่งค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับประตูหน้าม.พะเยาค่ะ หลังนี้เลยค่ะ ตอนนี้เขาปล่อยเช่าอยู่นะคะ เป็นร้านมือถือนะคะที่เช่าอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ร้านนี้ละจ้าทุกคนนะคะอ่ะทุกคนก่อนที่จะไปดูตัวอาคารนะคะ มาดูทำเลรอบๆกันก่อนดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะทุกคนหน้ามอนะคะ เรามาถ่ายทำกันประมาณวันศุกร์นะคะ ซึ่งเขามีคลองถมอยู่ด้านหลังอาคารพาณิชย์หลังนี้พอดีนี่เลยค่ะคึกคักนะทุกคนนะคะ ก็มากันช่วงประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นจ้ะทุกคนฝนฟ้าก็เป็นใจยังดีที่มันยังไม่ตกนะทุกคนนี่เลยนะคะ ร้านค้าและผู้คนค่ะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนี่ทุกคนเห็นสะพานสีเหลืองๆตรงโน้นไหมนั่นแหละค่ะ ประตูหน้าม.พะเยานะคะ จากอาคารพาณิชย์หลังนี้ไปก็ไม่ไกลเลยทำเลตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ ตอนนี้เจ้าของปล่อยเช่าอยู่นะคะ เดือนละประมาณ 12,000 บาทแล้วหน้าร้านเนี่ยก็สามารถปล่อยเช่าได้อีกนะคะ ปกติโซนหน้าร้านเขาจะปล่อยเช่าขั้นต่ำอยู่ประมาณเดือนละ 2,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจจะเช่าก็มาเช่าหน้าร้านเขาได้นะคะ ก็เอาง่ายๆจ้ะซื้ออาคารพาณิชย์หลังนี้ไปนะจ๊ะในราคา 4,800,000 บาทนะคะ ปล่อยเช่าได้ทั้งตัวอาคารและหน้าร้านเลยนี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับออมสินสาขาหน้าม.พะเยาแล้วถ้าเดินลงจากซอยตรงนี้ไปนะคะคลองถมค่ะ ก็จะอยู่ด้านหลังอาคารพาณิชย์เลย เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศคลองถมหลังอาคารพาณิชย์แปลงนี้นิดหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างก็คักค่ะทุกคนดูซะก่อนนะจ๊ะแล้วก็หลังอาคารพาณิชย์นะคะ ตรงนี้ค่ะก็มีประตูเชื่อมมายังคลองถมได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยถ้าใครจะเปิดค้าขายหรือว่าเปิดปล่อยเช่าอีกก็ได้นะสำหรับคนที่ซื้ออาคารพาณิชย์ไปแล้วนะจ๊ะนี่เลยค่ะ บรรยากาศคลองถมค่ะ ทุกคนคึกคักมากทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คนที่มาเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อของกันนะคะ เนี่ยคือเรามาเร็วนะเขาเพิ่งตั้งกันนะจ๊ะทุกคน แต่ถ้าใครมาช่วงค่ำๆมืดๆเนี่ยคนก็น่าจะเยอะกว่านี้นะคะ นี่เลยค่ะ ของกินอะไรก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ ใครอยากได้ทำเลค้าขายโซนหน้าม.พะเยา แล้วก็อยากได้เป็นอาคารพาณิชย์ที่ไม่แพงนะคะ แนะนำหลังนี้เลยค่ะ 1 คูหา 3 ชั้นนะคะ หน้ากว้าง 4 เมตรค่ะ ปล่อยเช่าได้ทั้งตัวตึกหน้าร้านหลังร้านค่ะ แล้ววันนี้เจ้าของก็ปล่อยไม่แพงนะคะสำหรับอาคารพาณิชย์ 1 คูหา 3 ชั้นนะคะ ปล่อยในราคาแค่ 4,800,000 บาทค่ะ ส่วนใครอยากได้ทำเลโซนนี้นะคะ ก็สามารถทักสอบถามนัดดูได้ทุกวันเลยนะคะ ที่เบอร์ 0882604059 ค่ะ แล้วก็เบอร์ 098